ยังไม่เดบิวต์อัมราบัตมีอาการบาดเจ็บอดเล่นให้แมนยูเจอไบรตันคืนนี้ เรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้เห็นสุฟยานอัมราบัตครับกองกลางตัวใหม่ของแมนยูจะได้ลงเล่นเนี่ยเรียกว่าสัปดาห์นี้ก็ยังไม่เห็นครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะฮะดาวเตะที่ถูกเซ็นสัญญามาจากฟิออเรนติน่าครับในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนะครับถอนตัวจากทีมชาติโมร็อกโกไปในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับล่าสุดครับปีศาจแดงก็ทราบดีว่าอัมราบัตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่หลังนะครับแล้วก็อนุญาตให้ไปร่วมแคมป์ทีมชาติแต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่าดาวเตะวัย 27 ปีครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมาก่อนนะครับล่าสุดมีรายงานว่าอัมราบัตครับจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับที่แมนยูเนี่ยจะเจอกับไบรตันนะฮะซึ่งเทนฮากเองก็หวังว่าเขาเนี่ยจะฟิตกลับมาเร็วๆนี้ครับเทนฮากกล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสรครับบอกว่าอัมราบัตเนี่ยเขาจะกลับมาได้ก็คือสัปดาห์หน้าเลยดังนั้นเนี่ยเขาไม่พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะฮะและณตอนนี้เนี่ยแมนยูมีปัญหาการบาดเจ็บเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์ราฟาเอลวารานลุคชอไทโรมาลาเซียนะครับก็มีอาการบาดเจ็บอยู่รวมถึงอันโทนี่ก็โดนพักงานไปเนื่องจากไปเคลียร์คดีความกันอยู่นะครับและอีกหนึ่งรายที่เจดอนซานโชที่ถ้าเขายังอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแน่แต่ก็ไปงัดข้อกับเทนฮากไปงองแงไปไม่ยอมขอโทษไม่ยอมเคลียร์ใจกันก็เลยถูกแยกซ้อมไปดังนั้นครับณตอนนี้เนี่ยนักเตะแมนยูโอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเลยครับมีทั้งการบาดเจ็บมีทั้งนักเตะที่มีปัญหาส่วนตัวทำให้ตัวเลือกกันน้อยมากครับกองกลางก็คงจะเป็นคาเซมิโร่กับอีริกเซนไปก่อนส่วนที่น่าสนใจคือปีกขวาครับไม่รู้ว่าเกมคืนนี้เนี่ยแมนยูปีกขวาจะเป็นใครนะฮะก็มีอย่างเปเรตรีที่เป็นดาวรุ่งนะครับหรือว่าจะขยับบูโน่ไปเล่นแต่ถ้าบูโน่ไปเล่นเนี่ยไอตำแหน่งกลางรุกก็ต้องหาคนใหม่ซึ่งก็ยังไม่รู้จะเป็นใครเพราะว่าอีริกเซนน่าจะยืนเป็นกองกลางคู่กับคาเซมิโร่นะครับก็น่าสนใจครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแมนยูในค่ำคืนนี้และเจอกับทีมที่ฟอร์มแรงอย่างไบรตันด้วยก็น่าสนใจครับแต่ถามแฟนแมนยูหน่อยว่าปีกขวาถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเห็นใครเล่นแล้วก็อยากจะให้แมนยูเสริมทัพใครเข้ามาก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับรวมถึงใครที่อยากดูฟอร์มอัมราบัตเนี่ยก็คงต้องรอสัปดาห์หน้าไปก่อนเพราะว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก็ต้องลุ้นกันว่าจะกลับมาฟอร์มดีเหมือนตอนบอลโลกหรือเปล่าด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ